คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น และเด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีไม่ควรรับชมครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องติ๊กห้วยแก้วมาแห่งตองแปดด้วยนะครับผม หากท่านชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอให้โชคดีมีชัยครับ ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงแปดแปดแปดเช่นเคยนะครับผมนะ วันนี้ก็จะมาทำสูตรหลักร้อยสิบหน่วยบนนะครับผมนะ มาเริ่มกันที่ ร้อยบนครับผมนะสูตร ระหว่างร้อยบนสิบบนแล้วก็หน่วยบนนะครับผมว่า จะเข้าทั้งสามสูตรเลยไหมก็ติดตามกันได้ครับนะครับ วันที่หนึ่งธันวาคมหกห้านี้นะครับผม มาเล่นกันเลยครับผม หลักแสนครับผมเอามาสองรอบครับ แล้วก็ เลขหน้า หมุนครั้งที่หนึ่งนะครับผมเอาเฉพาะหลักร้อยสามรอบนะครับผมแล้วก็ รอบ แล้วก็หลักร้อย ครั้งที่สองหนึ่งรอบนะครับผมแล้วก็เลขท้ายสามตัวเอาเฉพาะหลักร้อยสองรอบ แล้วเท่าไหร่ก็บวกที่สี่คงที่นะครับผมนะ นี่คือผมลงให้เรียบร้อยแล้วครับผมรอบวกอย่างเดียวนะครับผมจะได้เร็วขึ้นนะครับท่านสมาชิกจะได้ ดู ไปเรื่อยๆนะครับผมนะ มาเริ่มกันเลยครับผม หนึ่งบวกหนึ่งนะครับผมก็ได้เป็นสองนะครับ อ่าเจ็ดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสามยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ อ่ะ สามสิบบวกสี่คงที่เป็นสามสิบสี่นะครับผม สามสิบสี่นะครับ ก็ตัดสามออกไปก็ได้สี่มาหนึ่งตัวนะครับ คือหลักร้อยตัวนี้ก็ได้อยู่ที่เลขสี่นะครับผมท่านสมาชิกนะ ผมให้เป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นนะครับผมนะ ต่อไปมาทำหลักสิบบนครับผม หลักสิบบนก็ เอาเฉพาะหลักพันนะครับหนึ่งรอบนะแล้วก็ เลขหน้าหมุนครั้งที่สองเอาเฉพาะหลักสิบสามรอบนะครับแล้วก็เลขท้ายหมุน ครั้งที่หนึ่งเอาหลักสิบหนึ่งรอบแล้วก็หลักหน่วยสองรอบได้เท่าไหร่ก็บวกที่หกคงที่นะครับผมนะมาเริ่มกันเลยครับ หนึ่งบวก สามสามสามเป็นเก้าเป็นสิบสิบห้า สิบห้าบวกสิบสี่เป็นยี่สิบเก้าอ่ะยี่สิบเก้าบวกหกคงที่ เป็นสามสิบห้านะครับ เป็นสามสิบห้าตัดสามออกไป เอาเฉพาะห้านะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ได้หลักร้อยก็ได้ที่สี่ หลักสิบก็ได้ที่ห้านะครับผม <coughs> ขออภัยท่านสมาชิกด้วยครับผม ต่อไปมาบวกที่หลักหน่วยบนครับนะหลักร้อยผ่านไปหลักสิบผ่านไปครับผม ต่อไปมาตัวที่บวกหลักหน่วยบนนะครับ เอาหลักแสนมาสองรอบนะครับผมแล้วก็หลักพันหนึ่งรอบนะแล้วก็หลักหน่วย ของรองที่หนึ่งอีกสามรอบนะครับแล้วก็เลขท้ายสองตัวเอาเฉพาะหลักสิบ หนึ่งรอบได้เท่าไหร่ที่บวกที่สองคงที่นะครับผม หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสามหนึ่งสองสามนะ สามบวก เก้าสามยี่สี่เอ้ยเก้าสามยี่สิบเจ็ดอ่ะขออภัยครับ ยี่สิบเจ็ดบวกสามเป็น สามสิบ สามสิบหก สามสิบหกบวกสอง เป็นสามสิบแปดนะครับผม สามสิบแปดลบสามออกไปเอาแค่แปดตัวเดียวนะครับผม นะครับ สี่ห้าแปดนะครับงวดนี้นะ ก็ ไม่รู้จะมาหรือเปล่าอันนี้ก็ให้ท่านสมาชิกวิเคราะห์ความเป็นไปได้นะครับผมนะว่าจะมาไหมสี่ห้าแปดนะครับ จะมาสี่ห้าหรือว่า ห้าแปดอันนี้ก็ต้องติดตามวันที่หนึ่ง หนึ่ง ธันวาคมหกห้านี้นะครับผมนะ อันนี้ก็ที่ผมลงมา อันนี้คือจะเป็นสี่สูตรนะครับท่านสมาชิกนะ ก็ให้ท่านสมาชิกได้ติดตามกันนะครับนะว่า ท่านสมาชิกชอบไหมนะ หากท่านสมาชิกชอบก็ตามได้นะครับ หากไม่ชอบก็มองผ่านๆไปนะครับไม่ว่ากันนะครับ อันนี้คือ หลักร้อยอ่ะหลักร้อยสี่สูตร ร้อยสิบหน่วยบนนะครับก็มาจากสูตรนี้แหละครับ พอผมมีหลายสูตรนะครับขอให้ท่านสมาชิกได้ ดู ความเป็นไปได้ไหมความน่าจะมาไหมอ่า หลักร้อยนี่ผมจะ เน้นอยู่ที่สี่กับหกนะครับหลักร้อย ส่วนหลักบนนี่จะอยู่ที่สิบบนนะจะอยู่ที่สี่กับห้านะครับนะ สี่กับห้าส่วนหลักหน่วยนี่หน่วยบนนี่จะอยู่เน้นอยู่ที่เจ็ดกับแปดนะครับ ก็ให้ท่านสมาชิก ดู ความเป็นไปได้นะครับนะ ส่วนตัวเด่นนี้ผมจะมีอยู่ที่สี่ สอง หนึ่งนะ เพราะจะมีจับคู่เด่นอยู่ที่ยี่สิบชุดนะครับนะ เด่นอยู่ที่สี่ สอง หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ดนะ และอีกถ้าหลักหกนี่ก็หกร้อยนี่ก็คือจะเป็นหก ห้า เจ็ด หก สี่ แปดนะครับ แล้วก็หลักแปด แปดร้อยนี่ก็คือแปด สี่ สาม แปด ห้า เจ็ดนะครับ ถ้าหากท่านสมาชิกชอบหลักสองร้อยก็ สอง สี่ สามแล้วก็สอง ห้า แปดนะครับก็ ดูความเป็น ไปได้นะครับน่าจะเป็นนะครับท่านสมาชิกก็ดูความ เหมาะ ว่าท่านสมาชิกชอบตัวไหนก็ ดู ว่าท่านชอบตัวนั้นก็จัดตัวนั้นนะครับไม่ชอบก็มองผ่านๆไปนะครับ ผมมีอยู่ที่ยี่สิบชุดนะครับชุดนี้นะ นะ หากท่านชอบชุดไหนก็จัดชุดนั้นนะครับไม่ ผมให้เป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับนะก็ ฝากทักทายท่านสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็ทักทายท่านสมาชิกที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับผมนะ ไม่ได้ลงคลิปมา สองอาทิตย์กว่านะครับนะ ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับนะ อาการก็เพิ่งจะดีขึ้นนะครับนะ ก็ฝากถึงท่านสมาชิกด้วยนะครับนะ ส่วนท่านสมาชิกที่ถามเข้ามาเยอะนะครับ เข้ามาเยอะว่าอาจารย์ชุดนี้งวดนี้อาจารย์นี่ฝันนิมิตตัวไหนนะ ผมก็ ล่าสุดก็เมื่อคืนนี้ครับนะก็ขอไปให้ดูด้วยนะครับ อันนี้เป็นหวยฝันนิมิตเด่นนะครับนะเด่นอยู่ที่แปดนะ ฝันมาได้ จะพูดยังไงอ่าพูดตรงๆเนาะ ไป จับปลานะผมฝันท่องคาถานะนะท่องคาถาขอหวยนะครับให้ท่านสมาชิกนะ ก็ฝันว่าได้จับปลานะปลาเนี่ยยังยังก็ต้องเป็นเลขแปดอยู่แล้วเนาะท่านสมาชิกเนาะ อันนี้ท่านสมาชิกจะจะจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนะ อันนี้ก็เป็นตัวนี้นะที่ผมชอบมันก็คือแปดนะวันนี้นะ ก็เด่นอยู่ที่สามแปด สี่แปด ห้าแปด เจ็ดแปดนะครับงวดนี้นะวันที่หนึ่งธันวาคมหกห้านี้นะครับผมนะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมนะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับ ทางช่องติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงแปดแปดแปดด้วยนะครับนะ วันนี้ก็ คงไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ขอให้ท่านสมาชิกท่านโชคดีมีชัยในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกห้านี้นะครับผมนะ วันนี้ติ๊กห้วยแก้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไว้พบกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอเคครับผม